สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะกลับมาอีกครั้งสำหรับ Risky ที วี อ่าวันนี้เราจะมา อธิบายและก็สอนการสมัคร Skype กันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขออธิบาย ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ อันดับแรก เจ้า Skype เนี่ย สามารถติดต่อกันกับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรู้จัก ได้รอบโลกเลยนะ ไม่ว่าจะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ อเมริกา ออสเตรเลีย แอฟริกา ทวีปไหนก็ได้ได้หมด อืม เจ้า Skype เนี่ย คือ เมื่อคุณจะเล่นได้เนี่ย คุณต้องมีไมค์หรือไมค์กับ เว็บแคมเนาะ มันจะทำให้คุณเล่น Skype ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ เพราะว่า Skype เนี่ยมันติดต่อกัน มันคงไม่ใช้พิมพ์หรอก ถ้าใช้พิมพ์ก็ไปเล่น เอ็ม เอส เอ็น มันจะดีกว่า <laughs> ง่ายกว่าด้วย อันนี้ใช้ติดต่อกันทั้งเสียงแล้วก็รูปภาพ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วย สมมติเราคุยกับคนขั้วโลกเหนืออ่ะเพื่อนคุณอยู่ขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ย แต่เน็ตเน็ตบ้านเขากากเงี้ย บ้านเราก็กากเงี้ย พอคุยไปปุ๊บ เปิดกล้อง โอ้ จะเป็นไงล่ะ delay ห้าวิ อ่ะ แล้วก็ เสียงแบบว่าเราพูดมาปุ๊บ กล้องนี้เพิ่งขยับ ห้าวิเพิ่งขยับ อ่า ยังไงฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เน็ตของท่านด้วยเนาะ อืม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันตอนที่สมัครเสร็จแล้วเนาะ เราจะมาสมัครสมาชิก Skype กันก่อน เริ่มแรกเข้า skype dot com เดี๋ยวจะ เอาเว็บ ลงตรง description ข้างล่างคลิปเนาะ พอเรามาหน้านี้ปุ๊บ เราก็จะเจอกับ เอ่อ หน้าแรกของ Skype กด Join Skype เข้าไป แล้วมันจะเข้าหน้า Create a new account First name คือชื่อของท่าน Last name คือนามสกุล Your email ก็ใส่อีเมลของท่านไปนะฮะ ต้องอย่าซ้ำกับ อีเมลอื่นเนาะ อันนี้ risky fourteen at hotmail dot com อันนี้อีเมล ถ้ามันไม่ขึ้นอะไรก็คือว่าผ่านนะฮะ ต้องกรอกให้เหมือนกันสอง สองรอบ Profile information มันเป็น ข้อมูลส่วนตัวของเรา Birth date วันเกิดเนาะ เพิ่งเคยเห็นเขียน birth date ปีคริสตศักราช เอ้ย กดผิดกดผิด เพศ ประเทศ เมืองก็คือจังหวัดที่เราอยู่ในประเทศนั้นๆ อันนี้ภาษาไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะ ใกล้เข้าอาเซียนแล้วใช้อังกฤษเข้าไว้ เบอร์โทร สมมติเบอร์ท่านเป็น ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า อะไรอย่างนี้ ให้ท่านตัดศูนย์ข้างหน้าทิ้งอะอย่างเช่น นี่ตัดศูนย์ทิ้ง เพราะว่าบวกหกหกนี้มันคือแทนศูนย์แล้วนะ อ่า อันดับต่อมา คุณจะใช้ยังไงอะ Skype อะคุณจะใช้ยังไง แบบไหน ให้เลือกแบบแรกอะกับบุคคล เพื่อนๆ Skype name นี่มันจะมาอยู่ในรูปแบบของอันนี้ Skype name ก็คือ ไอ ดี นะ ไอ ดี ที่ต้องใช้ ใส่อินเข้าไป ให้ท่านจำในจุดนี้ให้ดีๆ Skype name อ่ะสมมติ อ่ะลองดูซิได้ไหม อ่าได้ ให้ให้ตั้งยาวๆหน่อยนะเพื่อว่ามันมันจะง่ายต่อการที่ผ่านแบบฟอร์มการสมัคร password ให้มี หกถึงยี่สิบ ตัวอักษรขึ้นไป ให้ท่านใช้ตัวอักษรผสมกับตัวเลขนะฮะ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็ก อ่า อันดับต่อมา อันนี้ให้ติ๊กออกเลย เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวมันก็ส่งมาทางเบอร์เรา อันนี้ให้ส่ง by email ก็พอ ก็พอนะ อันนี้เป็นรูป ให้กรอกให้ถูกนะ อ่านไม่ค่อยออกซะด้วยดิอ่า เมื่อท่านกรอกเสร็จแล้ว ก็กด I agree continue รอสักครู่ เรียบร้อยแล้วเราจะมาขั้นที่สอง add credit อันนี้ อืม เพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราจะเล่นติดต่อกันเฉยๆ ไม่อะไรมาก ให้กด not now ไม่ใช่ตอนนี้นะฮะ กด continue ต่อไป เพราะว่าถ้าซื้อเครดิตมันนี่มันมันก็แพงอยู่แล้วก็ อืม ถ้าไม่ได้ใช้อะไรมากก็อย่าดีกว่าเนาะ แล้วพอเรากด continue เมื่อกี้เสร็จ มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม พอขึ้นหน้านี้ ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีโปรแกรมอะไรอย่างนี้ มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะ แต่ตอนนี้พอดีว่า เอ่อ มีแล้วก็เลยมันไม่เลย มันเลยไม่ขึ้นให้ อ่า มันก็จะล็อกอิน Welcome to Skype Risky สี่สิบสี่ เรามาดูอันนี้ต่อ แล้วก็มาล็อกอินโปรแกรม Skype สำหรับท่านใดที่กำลังโหลด พอโหลดเสร็จติดตั้งสักประมาณ สิบ นาทีได้มั้ง ก็ใส่อันนี้ไป ไอ ดี คือ Skype Name ที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นะ Password ก็อย่างที่ว่า อันนี้ถ้าติ๊กมันจะให้ on อัตโนมัติ ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่อง แต่ว่าอันนี้ขอติ๊กออก กด sign me in แล้วมันจะให้ตั้งค่า ตั้งค่า รูปโปรไฟล์แล้วก็เสียง อันนี้เป็นกล้อง พอดีมีกล้อง อ้าวซะงั้น ออกสื่อแล้วเนี่ย อ่า อันนี้ก็ auto auto ด้วย continue ไป อันนี้รูป อันนี้ letter อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย start using Skype อ่า นี่คือหน้าตาตอนที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะสำหรับจะ add add เพื่อนก็ add contact ข้างล่างนี้กดเข้าไป เราจะใส่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะ ไม่ไม่ต้องใส่หมดได้ ไม่ต้องใส่หมด Skype name ลอง add ที่นิวใช้อยู่ไป รอสักครู่ อ่า มันจะขึ้นมา แล้วก็กด add อันนี้ก็จะเขียนอะไร hi hi เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ก็ send ชุบ เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ ได้เพื่อนมาแล้วหนึ่งคน แต่ต้องรอเขารับนะ ก็วันนี้ จบ ขอจบ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เนาะ ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดนะ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปเล่นเกมดีกว่าเนาะ โอเค